ฮัลโหลอ่ะ หวัดดีค่ะ หนู หนูเขาไม่ตื่นนะคะ ว้ายแม่ บทที่สี่ ความลับอันดำมืด เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวคุณน้าเดี๋ยว คุณแม่คะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่านะคะ เราจำเป็นที่จะต้องวางแทร็ป เราต้องหาระฆังแล้วก็เชือก เชือกอยู่ห้องเรา นี่ไงเชือกอยู่นี่ โอเคได้เชือกแล้วโอ๊ย อะไรวะ เฮ้ย อะนอนแล้วค่ะนอนแล้วนอนปิดไฟนอนแล้วค่ะไม่ได้นอนไม่ได้ตื่นเลย เราต้องหาระฆัง สวัสดีค่ะ อะ คุณแม่อะปวดขี้หรือเปล่าอะคะ คุณแม่ขี้ได้เลยนะคะ แล้วระฆังอยู่ไหนอะ อันนั้นคือระฆังปะหรือเทียนหอมวะ แอบ คุณแม่ แปลกๆอะค่ะ เฮ้ยนี่ไง ได้ระฆังแล้ว เออ คุณแม่เป็นอะไรอะคะ คุณแม่โขกทำไมคะ สงสัยจะสนุกเขาคนเดียว เออแม่แม่คะ แล้วกูเดินผ่านยังไง โอเค เมื่อกี้มีรอยเข้าไปในห้องน้ำเหรอ เข้าไหมทุกคน ไว้ ทาผู้ชายอ่ะ หรือว่าข้าง หรือว่าเรา เราตุยไปแล้วหรือเปล่าอ่ะ หรือจะเป็นพ่อของเราหรือเปล่าพ่อแม่เราเปล่า แม่เราตุยเย่พ่อเราเหรอ ในห้องน้ำ ว้า เมื่อกี้อาจจะเป็น ดูเหมือนแบบ ดูเหมือนเป็นร่างของผู้หญิงหรือไม่ก็เป็นเด็กผู้ชายอ่ะคือไม่ใช่ผู้ชายไม่ไม่ใช่พ่อแน่นอน แต่ข้างล่างนี่คิดว่าน่าจะเป็นพ่อ หมาสีหนังแก่อุ๊ย อืม อีโคมไฟมึงอย่ามาคิดว่ามึงจะจำกูได้นะคะกูบอกก่อนนะคะ ไม่กลัวหรอกค่ะ ทำแท็บตรงไหนอะ เออทำแท็บตรงไหนคะ เราได้เราได้ระฆังแล้ว อุ้ย
คุณแม่ประจำเดือนมาหรอ
อุ้ย กับดักเรียบร้อยแล้วเราต้องรีบเข้าไปในห้องนอนของเราเออมึงมานอนปิดประตูสิปิดประตูสิ เรากำลังนอนอยู่นะคะหลังจากสามชั่วโมงผ่านไป มันกำลังเดินขึ้นบันไดมาแล้วเธอ เปิดไฟได้ปะ ฮัลโหล เสียงเอกเอกเอกมาก โดนระฆังละ อะไรวะเราตื่นตกใจขึ้นมา แปลกๆอะค่ะ อุ้ย แก โอ้ย เริ่มละ มันเริ่มมาละ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มประติดประต่อได้แล้วแป๊บนึงนะ ทานโทษนะคะเด็ก มีน้องเหรอคะ เสียงอะไรวะ อุ้ยปีศาจนี่หว่า มันคือปีศาจตัวนั้นนี่หว่า อันนี้คือเงาของใครอ่ะว้า อันนี้คือเงาของฉันเหรอ เสียงเหมือนคนกำลังเคาะ เสียงเหมือนคนกำลังเคาะประตูไม้ เงาเราปะอย่าบอกนะว่าเราเป็นคนที่แบบเป็นโรคจิตอะเราเป็นโรคจิตไปแล้วตอนเนี้ย กลายเป็นว่าตอนนี้เรามาโผล่ที่ห้องใต้ดินนะคะ โอเค โอเค ข้างบนเป็นยังไงบ้าง ฉันยังทำไม่เสร็จ ฉัน อะไรวะ ฉันจะต้องไปติดผนังไว้ ฉันต้องไปติดผนังต่อ ผนังเนี้ยเหรอ อย่าบอกนะว่าตะปูที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเราเป็นคนจัดการเองทั้งหมดเลยอะ โอเคค่ะ ฉันซ่อนร่างไว้ในนี้ ฉันต้องปิดประตูนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไป ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย เออเออไป เอาไงอะแล้วฉันต้องทำยังไงอะจับค้อนเหรอ เว้ย โอเค ตอนนี้เรื่องมันเริ่มพลิกแล้วนะคะ กลายเป็นว่าเราเหรอที่เป็นคนตุยเย่แม่ของเรา เราคือคนที่ตุยเย่แม่เราเหรอ สรุปอะ ตัวเราเองหรือเปล่า กูเริ่มงงละ ภาษากูก็แปลไม่ค่อยจะเก่ง ไม่ค่อยจะเก่ง บทที่ห้า จุดสิ้นสุดของความบ้าคลั่ง เราก็ย้อนกลับมาที่รถไฟของเราอีกแล้วนะคะตอนนี้
Whatever you do, don't
อย่ามองข้างหลังคุณวิ่ง
behind you.
เอ้า วิ่ง
Run.
วิ่ง เอ้า มึงเป็นบ้าอะไรอะ
Escape.
ทางเดียวที่เราจะรอดไปได้ก็คือการตุย
<laughs>
กูไม่ กูไม่ยอมมึงหรอกค่ะอีก
Free to scream whenever you want.
กรีดร้องตามสบายได้เลย ท่านโทษนะมึงเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย เอ้า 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 หุ่นบล็อกกู แล้วกูไปไง สวัสดีค่ะ กูขอไปหน่อย ข้างในชิดในหน่อยค่ะ ข้างในชิดในก่อนนะ ให้ผู้โดยสารข้างนอกได้แบบได้ยืนหน่อยนะคะ Rush hour เนาะ สถานีต่อไปสยาม ผู้โดยสารสามารถเลือกไปรถไฟฟ้าสาย เอ็ม อาร์ ที ได้ที่สถานีนี้ค่ะ Please mind your head between อืม <laughs> อะไรนะ อันนี้คือมึงเยอะปะละ เราจะให้ฉันไปยังไงอ่ะ เราให้ฉันไปยังไงอะโทดูดิ กูไปไม่ได้ค่ะที่รัก อ๋อ นี่ไง ฉันหลีกเลี่ยงการเดินทางโดยรถไฟ เอ็ม อาร์ ที มากๆ เพราะว่าฉันกลัวกับการเดินทางใต้ดิน ฉันต้องการที่จะจัดการอารมณ์ตรงนี้ให้ได้ แสดงว่าน้องเนี่ยน่าจะมีความกลัวตอนเด็กเกี่ยวกับการเดินทางใต้ดิน หรือว่าการเดินทางใต้ดินอันนี้เนี่ยมันเป็นการเดินทางที่จะพาตัวน้องเองเนี่ยไปสวนสนุกสวนสนุกอะไรกับคุณพ่อตามในข่าวที่เราได้อ่านไปว่าลูกชายได้พูดถึงเรื่องของการลักพาตัว อันนั้นอาจจะเป็นเราหรือเปล่า น้องเลยค่อนข้างที่จะกลัว ร่วมกับการที่มีแม่โรคจิตที่แบบคลาน ก็เป็นไปได้ เว้ย โอ้ ฉันกำลังมองเธออยู่ บางสิ่งบางอย่างกำลังทำให้ฉันรู้สึกกลัว ฉันกลัว monster ที่มันเหมือนมันจะไม่มีตัวตน แล้วมันอาจจะเป็นแค่เพียงจินตนาการของฉัน ฉันไม่ได้อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าแม่ของฉันอะจะเป็นปีศาจตัวจริง แม่เป็นปีศาจตัวจริงเหรอ แต่ว่าน้องตุยแม่ตัวเองไปแล้วอะดิตัวเอง โอ้โห มึงมากันเป็นบอยแบนด์เลยนะคะ กูนึกว่าเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลี ตัวตลกนี้มันเกี่ยวอะไรกันวะ นี่คือข่าวที่เราอ่านไปแล้ว เด็กชายคนนั้นที่หายไปเมื่อหกเดือนหกวันก่อน เด็กในท้องถิ่นนี้เองแหละ แล้วก็คือจากที่ได้สอบถามเด็กชายเนี่ยเขาพบเขาบอกว่าเขาได้โดนลักพาตัวไปโดยผู้ชายที่ใส่ชุดเป็นตัวตลก ตอนที่เขาไปเที่ยวกับพ่อของเขา แสดงว่านี่คือเส้นทางที่น้องอะเที่ยวสวนสนุกหรือเปล่า แล้วก็เกิดเหตุการณ์โดนลักพาตัวขึ้นไปพอดี เพราะว่าตัวตลกคนนั้นน่าจะเป็นโรคจิต แล้วก็คิดว่าน้องเนี่ยไม่ได้รับความรักจากพ่อ หลังจากที่ฉันถูกลักพาตัวไปโดยไอ้เต้าตัวตลกบ้านั่น สติของฉันก็แยกความจริงกับเรื่องของจินตนาการเนี่ยไม่ออกนะคะ ก็คือน้องเริ่มเป็นบ้าไปแล้วตอนนี้นะคะ ตอนนี้ ว้าย โอเค ข้างหลังสะดวก เฮ้ย คืนนี้ผู้ป่วยสองคนจากโรงพยาบาลจิตเวชเป็นผู้หญิงและผู้ชายเป็นคู่รักแต่งงานกันด้วยนะคะ เรียนแจ้งโปรดระวังในการติดต่อกับพวกเขาสองคนนี้ ถ้าเจอให้เลี่ยงโดยด่วน ถ้าสงสัยอะไรให้โทรหาตำรวจท้องที่ได้เลย สตีฟและแนนซี่ นี่มันคือรูปภาพของใครอ่ะ อันนี้นี่มองว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกันนะ หรือนี่อาจจะเป็นคนไข้จิตเวชที่ชื่อสตีฟ ที่เป็นฝั่งของสามี แล้วก็ คนที่เราเจอในบ้านคือเป็นแนนซี่ฝั่งภรรยาหรือเปล่า โอ้โห
ตัวตลกหัวเราะได้น่าตบมาก
เจ๊แต๋ ว ตอนนี้เราต้องหานะคะ ว่าใครฆ่าอารยาค่ะทุกคน โน้ตตรงนี้ สีแดง พระอาทิตย์สีแดง ประมาณว่าแบบเป็นพระอาทิตย์สีแดง สาดส่องไปยังทางที่เป็นทางเดินของอัศวินสีขาว อ๋อ มันคือรหัส ใช่ไหม เพราะว่าในกลอนอะ The Sun The Sun ก็เป็นแบบรูปนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือรหัสเธอ มันคือรหัสแน่ๆเลยอะ เครื่องหมายอันนี้มันมีมีความหมายบางอย่าง นี่ไง มันคือเครื่องหมายอะไรบางอย่าง มีกี่อันวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้าอันนะคะ อ่ะ จบ จบ มา อย่ามาดูถูกนะคะ คุณอย่ามาดูถูก เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ yaisong นะคะ คุณดูถูกฉันไม่ได้ ขากลับมาจากทำงาน แล้วก่อนขึ้น เอ็ม อาร์ ที เราอุตส่าห์ไปซื้อสมุดมา บี ทู เอส หนึ่ง แม่ ขีด กางเขน ดาว อ่ะ ผู้หญิง อ่ะ กางเขน เหลี่ยมคว่ำสามเหลี่ยมคว่ำอ่ะ อะไรเนี่ย ใบ อะไรอะ ใบไม้ อ่ะ เริ่มเจ เริ่ม เริ่มเจ มา ขีด ใครเป็นไรคะ ใครเหยียบตีน ใครเหยียบตีนคุณพี่คะ ขีด กางเขน ทำไงอะกางเขนกูอะ กางเขน ใบไม้ เว้ย แล้วที่กูจด แล้วเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มันยังไงอะคะ เขียว มือ สภาพ สภาพกูคือ เขียว ทานโทษนะคะ กูเป็นลาล่าคอปแกะรอยปะเนี่ย สีแดงก่อน พระอาทิตย์สีแดง โอเค รอด อีนี่สีขาว โอเค ถูก อีนี่สีดำ เอ้ย มันคือตัวห่าเลยวะมึง อะไรวะ อีชิบหายละ กูลืมดิ อ๋อ ดาว ดาวสีดำ ถูก โอเค ลักษณะของสัญลักษณ์อะไรอะผู้หญิงสีดำ ผู้หญิงสีดำอะมันคือสีดำอะ แต่ว่าสัญลักษณ์ของผู้หญิงมีแค่อันเดียวคืออันนี้นะเธอ โอเคค่ะ แล้วก็ ต่อไปเป็นขีดสีขาวเหมือนเดิม แล้วขีดสีขาวไปไหนอะ นี่ ขีดสีขาวค่ะ โอเค ต่อไปสามเหลี่ยมคว่ำสีเขียว แล้วก็ อีรูปหานี่สีดำ กด กด โอเค กดถูกแล้ว แล้วก็ขีดสีเหลือง และสุดท้ายค่ะ ขีดสีเขียว เย้ ฮัลโหลอ่ะ หวัดดีค่ะ หนู โอ้ หนูจ้าหนู เออ หนูเขาไม่ตื่นนะคะ เออ ว้ายแม่ จบ จบนะคะเรียบร้อย เราตื่นแล้วค่ะ และแล้วนะคะ เราก็มาถึงจุดจบแล้วของเรื่องนี้นั่นเองค่ะทุกคน ปีเตอร์เป็นยังไงบ้าง เออฉันก็รู้สึกดีนะ แต่ก่อนนะ ชีวิตฉันเหมือนเป็นฝันร้ายเลยอะหลังจากที่แม่ฉันหายตัวไป ฉันก็ไปอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้า นี่ไม่ได้บอกใครเลยนะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือเรื่องอะไรกันแน่ แล้วเธอยังมีฝันร้ายอยู่หรือเปล่าอะ หมอถามนะคะ เอ่อ ที่ shelter นั้นน่ะ ฝันร้ายของฉันก็ได้หยุดไปแล้ว แต่ฉันก็ยังหยุดคิดถึงมันไม่ได้ว่าฉันได้ตุยเย่แม่ไปหรือเปล่า ก็เลยอยู่กับความเจ็บปวดและความผิดมาทั้งชีวิต แต่ตอนนี้เราได้พบความจริงแล้วว่า เราอะไปเจอกับไอ้พวกโรคจิตพวกนั้นที่ตุยเย่พ่อแม่ของเราไป เมื่อตอนฉันยังเด็กต่างหาก แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เออผมก็วันนี้เนี่ยหลังจากหลายๆปีที่ผ่านมา ฉันก็ได้มีการฝันประหลาดเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ฉันเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว คุณเจอเธอเหรอ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นล่ะ เออ เกิดอะไรอ่ะ ฉันก็สามารถเอาชนะมันได้ด้วยความกล้าหาญของฉัน และฉันก็ระลึกได้ว่าเมื่อตอนฉันเป็นเด็กอ่ะ ฉันได้ปกป้องแล้วก็ได้ช่วยชีวิตของตัวเองไว้ ฉันไม่คิดแบบนั้นนะ แปลกๆอะค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Find Yourself นะคะ หรือว่าค้นหาตัวตนของตัวเองสิ รถไฟตรงนี้เนี่ยนะคะรถไฟตรงนี้ที่เราได้ทำการเดินทางเนี้ย
ถ้าไม่ค้นหาตัวตนค้นหาตัวตนยับสองได้ไหมครับห้าร้อยห้าสิบห้า
เป็นรถไฟที่เรากำลังจะไปเที่ยวกับคุณพ่อของเราตอนเด็กๆนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยก็บังเอิญว่าก่อนที่จะได้ไปเที่ยวคุณพ่อตามภาษาตัวมัมเนี่ยนะคะ ดันโดนลักพาตัวไปโดยฆาตกรโรคจิตที่ทางทางการเนี่ยยังจับตัวไม่ได้นะคะที่อยู่ในเป็นรูปเห็นรูปในข่าวใช่ปะเขาเลยมีความวิตกกังวลมากเกี่ยวกับการที่เขาจะได้เดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดิน
เป็นที่สัก
ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยเหมือนจะเป็นโรคกลัวตัวตลกไปเลย เขาก็เกลียดตัวตลกตัวตลกตัว ตัวตลกไปเลย แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนได้เฉลยว่าเขาก็ได้ flashback กลับไปว่าเขาเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่ในบ้านหลังนั้น แล้วคุณพ่อคุณแม่ของเขาเนี่ยฆาตกรรมนะคะ โดยผู้หญิงโรคจิตคนนั้นที่หลุดหนีออกมาจากโรงพยาบาลบ้า ซึ่งตอนแรกเนี่ยสองเข้าใจว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะคือแม่ของเราจริงๆไม่ใช่นะคะ มันคือผู้หญิงคนนั้นแหละ แล้วเราก็เลยเหมือนได้ทำการออกเขาเรียกอะไรอะทำการวางกับดักผู้หญิงคนนั้นไป แล้วทีนี้เนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็ได้ตกบันไดหัวฟาดพื้นตุย แล้วเราก็ได้พบว่าเราเห็นร่างของพ่อเราอยู่ใต้เตียง แล้วก็ร่างของแม่เราอะน่าจะอยู่ในส่วนของที่อาบน้ำที่อ่างอาบน้ำนะคะ ก็คือนั่นคือพ่อแม่เรา แต่ว่าตอนแรกเหมือนเราสติหลุดไปสติเสียไปเลย เราคิดว่าแม่ฉันหายไปไหนพ่อฉันหายไปไหน จริงๆ คือโดนฆาตกรรมพอเราโตขึ้นเนี่ยเราต้องไปหาหมอจิตเวชเนี่ยตลอดเลยทุกวันนะคะ ที่เขาบอกว่าตอนแรกไปหาหมอจิตเวชห้าโมงครึ่งอะไรเงี้ย แล้วเราก็เหมือนได้เดินทาง เดินทางไปเรื่อยๆปุ๊บ flashback ก็เลยกลับเข้ามาทำให้เราเนี่ยรู้ความจริงแล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเอ่อฆาตกรรมคุณพ่อคุณแม่ของเรา แต่ตอนจบเนี่ยอีกเด็กคนนั้นที่มีเงาเป็นปีศาจขึ้นมา อันนั้นน่ะน่าจะเป็นตัวเราซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังสติไม่ไม่สมประกอบ ซึ่งเราไม่สรุปนะคะ ก็คือเราไม่รู้ว่าพ่อของเราเป็นคนฆ่าคุณพ่อคุณแม่ของเราหรือเปล่า อืม
วันนี้จบเร็วมาก
โอเคบ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของ Yaisong ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ